สวัสดีครับกลับมาพบกับ Muaythai superstar กันอีกครั้งนะครับในวันนี้นะครับผมจะมาช่วยตอบคำถามมาช่วยเฉลยที่ผู้บรรยายช่องเจ็ดในศึกวันลุมพินีมักจะพูดบ่อยๆนะครับว่าทีมงาน ONE Championship เนี่ยไปหานักมวยมาจากไหนจากที่ผลงานของนักชกรัสเซียแล้วก็ประเทศข้างเคียงหลายๆคนเนี่ยโชว์ฟอร์มดีมากๆทุบนักชกไทยที่มีชื่อเสียงเนี่ยหลับไปหลายคนแล้วนะเอาละเรื่องนี้ก็ต้องขอย้อนเรื่องราวนะครับว่าน่าจะมาจากที่ศึก ONE Championship เนี่ยไปจัดรายการ Road to ONE ครั้งที่สี่นะครับโดยก่อนหน้านี้จัดไปสามครั้งแล้วแล้วก็ครั้งที่สี่ที่รัสเซียจัดเมื่อวันที่ยี่สิบแปดพฤศจิกายนปีสองพันยี่สิบโดยจัดในรายการมวย Fair Fight นะครับที่รัสเซียมีรายการมวย Fair Fight อยู่นะครับโดยปัจจุบันนี้เปลี่ยนชื่อมาเป็น อาร์ ซี ซี Fair Fight รายการ Fair Fight ก็เป็นรายการมวยขนาดใหญ่ที่รัสเซียนะครับจัดที่เมืองเยคาเตรินเบิร์กนะฮะชกกติกาคิกบ็อกซิ่งเป็นหลักแล้วก็มีทั้งแบบนวมมวยปกติแล้วก็นวมแบบเปิดนิ้วด้วยโดยนักมวยที่มาชกส่วนใหญ่ก็คือรัสเซียนะครับแล้วก็จากประเทศรอบข้างหรือว่าประเทศที่แยกตัวออกมาจากสมัยสหภาพโซเวียต ซึ่งครั้งที่ ONE Championship ไปจัด Road to ONE นั้นเป็นการจัดแบบทัวร์นาเมนต์ชกกันแค่สี่คนนะครับจบภายในวันเดียวหาแชมป์เลยโดยทัวร์นาเมนต์นี้สี่คนเป็นการหาตัวแทนในรุ่นแบนตัมเวทผู้ชนะที่ได้แชมป์ก็คือวลาดิเมียร์คุชมินนะครับจากรัสเซียโดยเอาชนะคะแนนทาเมอรันมาชิลอฟไปในรอบชิงชนะเลิศจากนั้นวลาดิเมียร์คุชมินนะครับก็ได้เซ็นสัญญาเข้าศึก ONE ใหญ่เลยโดยเริ่มที่ปี สองพันยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์นะครับชกครั้งแรกในศึก Full Circle ชนะคะแนนคริสชอแต่ทว่าสองไฟต์หลังจากนั้นก็แพ้รวดนะครับแพ้คะแนนเมืองไทย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมในศึก ONE หนึ่งร้อยห้าสิบเก้าแล้วก็แพ้โจนาธานเฮกเกอร์ตี้ไปในศึก ONE Fight Night ครั้งที่สี่ซึ่งไม่เพียงแต่วลาดิเมียร์คุชมินเท่านั้นนะครับที่จะเป็นแชมป์ในรายการ Road to ONE รัสเซียแล้วก็มาที่ศึก ONE Championship แต่ทว่ายังมีคนอื่นๆตามมาอีกทยอยทยอยมาเรื่อยๆนะครับอีกหลายคน มาที่ ONE ลุมพินีก็มีนะครับจบจนถึงปัจจุบันโดยผมก็ไปเสาะแสวงหามาให้แฟนมวยรับทราบดังนี้นะซึ่งก็จะถือว่าเป็นการตอบคำถามที่ผู้บรรยายในศึก ONE Championship ทางช่องเจ็ดสีเนี่ยมักจะพูดนะว่ามวยรัสเซียที่เก่งๆแบบเนี้ยทีมงาน ONE เอามาจากไหนนะครับ เอาล่ะหลังจากประเดิมที่วลาดิเมียร์คุชมินไปแล้วนะครับมาที่ศึก Fair Fight นะก็ต่อที่คนที่สองเลยมาฟุตตูปิเยฟนะครับจากอุซเบกิสถานหนึ่งในประเทศรัสเซียแตกทัพนะครับที่แข่งในรายการ Fair Fight ด้วยนะในตอนนั้น สถิติใน ONE ลุมพินีในขณะนี้ของทางมาฟุตตูปิเยฟเนี่ยก็คือแข่งสี่ชนะสองแพ้สองแพ้คะแนนเมืองไทยชนะคะแนนอาราวดีลามาซานอฟแพ้คะแนนยอด ไอ คิว ชนะคะแนนแลมโบ ยังไม่เคยแพ้น็อกใครแล้วก็ยังไม่เคยชนะน็อกใครซึ่งตัวของมาฟุตตูปิเยฟเนี่ยเคยชกกับเคียมรันนาบาติในสมัยรายการ Fair Fight ที่รัสเซียด้วยนะแต่ว่าก็แพ้เคียมรันไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้นะครับเห็นข่าวมาแล้วว่ามาฟุตตูปิเยฟนั้นจะเจอกับทางยอดภูผาวิมานแอร์นะครับใน ONE ลุมพินี คนที่สามแอนเดโคมอฟจากรัสเซียนะครับชกหนึ่งครั้งใน ONE ลุมพินีก็แพ้น็อกยอดภูผาวิมานแอร์ไปแล้วก็หายเงียบไปเลย ยังไม่มีคิวมาชกต่อเลยนะ ซึ่งในสมัยชกรายการ Fair Fight ที่รัสเซียนะครับเขาก็เคยเอาชนะมาฟุตตูปิเยฟ แล้วก็มาแพ้คะแนนเคียมรันนามาติด้วยนะครับโดยในไฟต์นั้นที่เจอกับเคียมรันเนี่ย เป็นการขึ้นท้าชิงแชมป์จากเคียมรันนะแต่ว่ามันก็สู้ไม่ได้หรอกแพ้คะแนนเคียมรันไป คนที่สี่ดิมิทรีเมนชิคอฟจากรัสเซียนะครับนี่เป็นนักมวยที่ผ่านมาหลายรายการก่อนหน้านี้นะก็มีชกในรายการกอรี่ที่ยุโรปมาแล้วก็มีนะครับแล้วก็มาแวะรายการแฟร์ไฟท์ด้วยสองครั้งชนะน็อกวาชิลี่เซมินอฟชนะคะแนนแม็กซิมซาลกินก่อนที่จะมาศึกวันแชมเปี้ยนชิพพอมาถึงก็เข้าศึกวันใหญ่ทันทีนะครับได้ชิงทันทีเลยเจอกับลิเกียนเออร์เซลแล้วก็แพ้น็อกลิเกียนเออร์เซลไปในยกที่หนึ่งในศึกวันไฟท์ไนท์ครั้งที่สิบเอ็ดจากนั้นก็มีคิวประกบนะครับว่าจะได้ฟาดปากกับสินสมุทรแต่ทว่าโปรแกรมก็เปลี่ยนเป็นลุงลาวีสิทธิ์สองพี่น้องแทนนะผลก็คือต่อยลุงลาวีแพ้น็อกไปในยกที่หนึ่งนะครับเส้นทางอนาคตเนี่ยเดี๋ยวได้มีคิวเจอสินสมุทรแน่นอนนะครับคอยดูได้เลยเพราะว่านักมวยในรุ่นนี้มีน้อยอยู่นะครับก็น่าจะเจอกันครบแหละแล้วคนที่ชนะเนี่ยอาจจะได้ไปเจอไปชิงกับลิเกียนเออร์เซลอีกรอบนึงนะครับถ้าเกิดยังไม่เบื่อกันซะก่อน คนที่ห้าคีริวโคมูทอฟนะครับชกในวันลุมพินีสองครั้งก็คือวันลุมพินีครั้งที่ยี่สิบหกน็อกเสือคิมวันลุมพินีครั้งที่สามสิบหกน็อกพรสิริ basic การออกหมัดของทางคีริวโคมูทอฟนี่ไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับน่ากลัวมากๆในไฟท์ที่เจอกับเสือคิมเนี่ยหลายๆคนอาจจะยังไม่คาดคิดเลยนะครับว่าเสือคิมนั้นจะถึงขนาดแพ้น็อกได้แต่พอหลังจากไฟท์นี้มาเนี่ยก็ไม่นานนี้เองนะครับก็เก็บพรสิริไปอีกคนนึงทำให้ค่าย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมเนี่ยจะต้องเตรียมการทำอะไรสักอย่างแล้วนะครับกับคิริวโคมูทอฟถ้าเกิดศึกวันแชมเปี้ยนชิพเลือกเอามวยของ พี เค แสนชัยมาเจออีกเป็นรายที่สามเนี่ยน่าจะสร้างความกดดันให้กับค่าย พี เค เป็นอย่างมากนะครับโดยคิริวโคมูทอฟสมัยต่อยรายการแฟร์ไฟท์เนี่ยก็แพ้ให้กับเคียมรันนามาติด้วยนะเป็นมวยรอบทัวร์นาเมนต์หาแชมป์รุ่นหกสิบห้ากิโลกรัมของแฟร์ไฟท์ก็เรียกได้ว่าดีกรีของคิริวโคมูทอฟเนี่ยเป็นรองแชมป์แล้วก็เป็นรองเพียงแค่เคียมรันนาบาติคนเดียวเท่านั้น คนที่หกเคียมรันนาบาติจากรัสเซียนะครับเป็นแชมป์แฟร์ไฟท์รุ่นหกสิบห้ากิโลกรัมที่ในรายการแฟร์ไฟท์นั้นเรียกชื่อว่ารุ่นเฟเธอร์เวทนะชื่ออาจจะต่างจากศึกรายการของวันแชมเปี้ยนชิพเขาโดยรอบชิงนั้นก็เอาชนะคิริวโคมูทอฟไปนะครับได้แชมป์ไป แล้วก็ยังเอาชนะคนอื่นๆที่ผมอ่านชื่อมาก่อนหน้านี้อีกนะก็เช่นชนะมาฟรุตตูปิเยฟชนะแอนเดรโคมอฟ สมัยต่อยแฟร์ไฟท์ที่รัสเซียนะครับก่อนที่จะมาวันลุมพินีเนี่ยเคียมรันก็น็อกมวยดังกุนขแมร์ด้วยนะเป็นสารพัดเข็มขัดแชมป์เครื่องดื่มชูกำลังก็หมุนตัว spinning heel kick นะครับหรือว่าจะเรียกว่าจระเข้ฟาดหางก็ได้หมุนฟาดจนกุนขแมร์นั้นหลับแบบสวยงามนะครับทำเอาแฟนมวยกุนขแมร์เนี่ยกุมขมับกันทั้งประเทศว่าแล้วผมก็ของงัดรูปแม่งออกมาอีกทีละกันตอนสลบทำตาหวานเจี๊ยบเลยนะของงัดออกมาขยี้ต่ออีกครั้งหนึ่งแล้วเคียมรันก็เอาชนะแชมป์รายการจีนนะครับอูหลินเฟิงปี สองพันยี่สิบเอ็ด เหมิงเกาเฟิงจากจีนไปนะครับเป็นการป้องกันแชมป์แฟร์ไฟท์นอกจากนี้อีกไฟท์หนึ่งที่สำคัญนะครับก็คือน็อกเสือแบล็กทอพาน สี่สิบเก้า ของเราด้วยนะครับซึ่งจบไปมากๆเพียงแค่ต้นยกที่หนึ่งโดยเสือแบล็กก็บอกว่าไม่สบายนะครับไปชกแทนแล้วก็ไม่ได้ซ้อมเลยไปถึงรัสเซียผมปวดหัวมากเป็นไข้เพราะว่าหนาวมากที่รัสเซียอันนี้ก็เป็นคำอธิบายของทางเสือแบล็กเขานะก็รอวันที่จะได้แก้แค้นอีกครั้งหนึ่งในวันลุมพินีโดยเคียมรันนาบติเนี่ยเป็นแชมป์ไร้พ่ายนะครับไม่เคยแพ้ใครในการชกอาชีพมาเลยจากรัสเซียเข้ามาเขย่าวงการมวยในบ้านเราเรียบร้อยแล้วจากไฟแรกในวันลุมพินีเอาชนะคะแนนพงศิริพีเคแสนชัยมวยไทยยิมไปนะครับพงศิรินี่วิ่งไล่ก็ไล่ไม่ทันนะครับเพราะว่าเคียมรันนั้นเป็นสไตล์โมเม คือช็อกกระดุกช็อกกระดิกอะสไตล์ตามเพลงเลยช็อกกระดุกช็อกกระดิกอยู่อย่างนั้นช็อกกระดุกช็อกกระดิกอยู่ไม่สุขลุกลิกลุกลิกที่สุดเลยคือแม่งอยู่ไม่สุขจริงๆอะไหลไปเรื่อยถึงจะถอยแต่ว่าถอยแบบมีคนบุกเข้ามาเนี่ยคนบุกดันเจ็บตัวแทนนะครับเคียมรันนั้นเข้าออกไวแล้วก็ออกเป็นชุดนักมวยไทยนะครับไม่ว่าใครก็ตามยังต่อยแบบทำทีละดอกสองดอกไม่มีลูกชุดติดตามเนี่ยจะต้องปรับตัวใหม่เลยนะถ้าเจอเคียมรันนาบติ คุณจะต้องซัดยาพาราเซตามอลแบบหกร้อยห้าสิบมิลลิกรัมไปสักสองเม็ดอาจจะช่วยลดการปวดหัวปวดตาในการไล่ชกเจ้าเคียมรันนะฮะใครที่เจอกับหมอนี่นะครับหรือว่าแม้แต่เสือแบล็กอาจจะได้แก้มืออีกรอบเนี่ยผมยังหนักใจแทนเลยนะก็ต้องบอกตรงๆนะครับว่า ห้าสิบ ห้าสิบ ไม่มั่นใจว่าจะผ่านแต่ถ้าเกิดเจอกันอีกในรอบนี้นะครับเราก็จะได้เปรียบในการชกที่ไทยบรรยากาศในสนามแล้วก็เสียงเชียร์ เอาล่ะในวันนี้ผมก็คัดมาให้ดูแล้วนะกับคำอุทานปนเป็นคำถามของผู้บรรยายศึกวันลุมพินีนะครับว่าทีมงานวันแชมเปี้ยนชิพนั้นไปคัดนักมวยมาจากไหนถึงได้เจอนักมวยที่เก่งขนาดนี้ซึ่งก็คาดว่านะนักมวยพวกนี้ทีมงานวันแชมเปี้ยนชิพก็น่าจะเห็นฟอร์มมาจากรายการแฟร์ไฟท์ที่รัสเซียนั่นแหละ วันนี้ผมก็เลยคัดเอาหกคนที่คุ้นหน้าคุ้นตาพวกเรานะครับโดยเฉพาะคิริลโคมูทอฟกับเคียมรันนาบาติเนี่ยสองตัวนี้นะครับโหดจริงๆนักมวยไทยของเราที่จะฝ่าด่านสองคนนี้เนี่ยเพื่อที่จะเปิดโอกาสให้กับตัวเองก้าวเข้าสู่ศึกวันแชมเปี้ยนชิพศึกใหญ่ ต้องทำการเตรียมตัวทำการบ้านอย่างหนักมากๆนะครับสภาพร่างกายต้องพร้อมเกมการชกต้องโคตรละเอียดอ่ะไม่ว่าจะเป็นเสือคิมที่รอวันเฟ้นฟอร์มเก่งออกมานะครับก่อนที่จะมีโอกาสได้ล้างแค้นคิริลโคมูทอฟอีกครั้งหนึ่งหรืออาจจะเป็นเสือแบล็กทอพานสี่สิบเก้าที่เจ้าตัวก็อยากจะแก้มือกับเคียมรันนาบาติแล้วนอกจากนี้นะครับในอนาคตเนี่ยก็อาจจะมีนักมวยรัสเซียหรือว่านักมวยคนอื่นๆในรายการแฟร์ไฟท์อาจจะเป็นแชมป์ในรุ่นอื่นๆต่อจากเคียมรันนาบาติเนี่ยทยอยทยอยมาที่ศึกวันลุมพินีวันแชมเปี้ยนชิพก็ได้ สำหรับวันนี้นะครับแอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็พบกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ